คุยกันวันเสาร์ช่วง Book Club สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
Uh-huh. If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่วง Book Club
to find you.
สัปดาห์นี้นะครับเรามีเรื่องดีๆ เกี่ยวเรื่องสุขภาพนะครับ
If you ever find yourself lost in the dark and you can't
มาให้ท่านผู้ ชมได้รับรู้รับทราบกันวันนี้เนี่ยบุคคลซึ่งเป็นโรคมาหกโรคนะครับแต่ว่าสามารถรักษาตัวเองได้หายแล้วก็มาเปิดเผยว่าทำอย่างไรโดยไม่ได้ใช้ยาเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องน่าทึ่งมากนะครับ ผมเองได้อ่านหนังสือของท่านแล้วเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะครับที่มีโอกาสได้สัมภาษณ์แล้วก็จะได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับรู้รับทราบด้วยนะครับ วันนี้ผมได้มาอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ ท่านนายแพทย์บุญชัยอิศราพิสิษฐ์ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอบุญชัยแล้วกันนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ
เป็นยังไงครับคุณหมอเป็นถึงหกโรคเลยนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาแก้ไขโรคต่างๆได้ด้วยตัวเองนะครับอยากให้คุณหมอลองเล่า
ครับ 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 ครับ
คร่าวๆนิดหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่เป็นโรคในขณะนั้นครับ
ครับ ครับ ก็เล่าพื้นฐานก็คือผมจบเป็นแพทย์
ครับ ครับ
ที่ศิริราชนะฮะแล้วก็ประกอบอาชีพก็คือตั้งโรงพยาบาลเอกชนที่ที่อยุธยาเนี่ยก็ทำมาตลอด
ฮะ ครับ
ทีนี้ด้วยนิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนไม่รักสุขภาพ คือคือการเป็นแพทย์เนี่ยเรารู้เรื่องสุขภาพ แต่การที่เราจะรักสุขภาพหรือไม่เนี่ยมันเป็นนิสัย
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นแพทย์หรือไม่เป็น <laughs> ครับครับ
นะ แก้ไม่ได้ ก็คือเราชอบอะไรที่มันสนองความต้องการเราก็ทำหมด
ครับ
นั้นก็เลยทำให้ถึงแม้เป็นแพทย์เนี่ยเราก็เจ็บป่วยได้ คือเป็นโรคที่ป้องกันได้
ฮะ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพดูแลร่างกายเราดี
ครับ
โรคที่ป้องกันได้ สิ่งที่ผมเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าโรคระบาด ปัจจุบันนี้มีคำนึงเขาเรียกโรคระบาดไม่มีเชื้อ
อืม
ถ้าโรคระบาดมีเชื้อนี่เราคงได้ยินกันตอนเด็กๆมั้งฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินละ
ครับ
มีอหิวาตกโรค
อืม
ฝีดาษ คอตีบ ไอกล
ครับ
ซึ่งในในโรคที่เจริญขึ้นปัจจุบันเนี่ยประเทศที่เจริญมากๆเนี่ยอัตราการตายจากโรคพวกนี้เกือบจะเป็นศูนย์เลย
ครับ
ตอนนี้มนุษย์เนี่ยหนีไม่พ้น
ครับ
พอพอหนีจากโรคระบาดติดติดเชื้อได้ เนื่องจากประเทศเจริญขึ้นเนี่ยก็มามาเสียชีวิตด้วยโรคระบาดไม่มีเชื้อแทน
อืมประเภทยังไงฮะโรคระบาดไม่มีเชื้อ
นะ ถ้าผมพูดเนี่ยทุกคนก็คงได้ยินหมดอ่ะ
ครับ
เช่นเบาหวาน
อืมฮะ
นะฮะความดันโลหิตสูง
อืม
ไขมันในเลือดผิดปกติ
ครับ
โรคอ้วน
ครับ
แล้วมันมันระบาดจริงๆนะฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ติดต่อกันทั่วโลกเลย
ครับ
เป็นเป็นโรคจากการใช้ชีวิตจากพฤติกรรมถ้าเป็นไปแล้วเนี่ย
ครับ
การแพทย์ปัจจุบันที่เราใช้รักษาอยู่เนี่ยนะฮะมันเป็นวิธีการ
อืม ครับ
ที่ไปรักษาปลายเหตุ
อืม
คือใช้ยาเนี่ยไประงับอาการ
อืม
มันทำให้โรคพวกนี้เป็นแล้วไม่หาย
อืม
อย่างเช่นเบาหวานเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือถ้าใครเป็นปุ๊บไปพบแพทย์เนี่ยแพทย์ก็จะบอกว่าไม่หาย
ครับ
แล้วก็กินยาไปตลอดชีวิต
อืม
ทุกๆเดือนต้องมาพบ
ครับ
ถ้าดูแลตัวเองดีคุมน้ำตาลได้ดีคุณหมอก็จะมีความสุขพร้อมกับคนไข้
ครับ
ถ้าน้ำตาลขึ้นสูงคุมไม่ได้ก็อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดหน่อย
ครับ <chuckles>
นะฮะ ก็คือโรคเบาหวานเนี่ย
ครับ
มันเป็นขบวนการที่พฤติกรรมการใช้ชีวิตเราเนี่ยมันไปบ่อนทำลาย
ครับ
ระบบควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ
ตัวตัวแรกที่เป็นตัวต้นเหตุเลยก็คือการเสื่อมสภาพของตับอ่อน
ครับ
ที่ผลิตฮอร์โมนอินซูลิน
ครับ
ฮอร์โมนอินซูลินก็มาคุมระดับน้ำตาลในเลือด
ครับ
คุมโดยวิธีที่เมื่อน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย
ครับ
ฮอร์โมนนี้ก็จะทำน้ำดำพาน้ำตาลเนี่ยเข้าไปในเซลล์
ครับ
แต่นี้พอเป็นไปมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไอ้ตัวเซลล์เองเนี่ยก็เกิดดื้ออินซูลินด้วย
ครับอืม
นอกจากอินซูลินมันจะบกพร่องแล้วตัวเซลล์ก็ดื้อด้วย
อืม
พอดื้อปุ๊บเนี่ยก็ต้องเพิ่มขนาดยา
ครับ
ไปกระตุ้นให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินมากขึ้นอีก
ครับ
พอมากขึ้นอีกเซลล์ดื้ออีก
ครับ
มันก็ทำให้ต้องกินยามากขึ้นเรื่อยๆผลสุดท้ายเนี่ยยาเองก็มีพิษ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ซึ่งมีพิษต่อตับและไต
ครับ
ก็ไปเกิดโรคตัวอื่นโผล่ขึ้นมาอีก
อืม
คือความพิการจากการใช้ยา
คือมันต่อเนื่องไปเรื่อย ๆ ถ้าหากว่าเราใช้ยาแล้วก็มันจะมีโอกาสอย่างนั้น
อ่า อ่า
อือฮึ
ครับความพิการจากการใช้ยา
อืมๆครับ
ที่เราพบบ่อยก็คือเรื่องของไตวาย
ครับ
เดี๋ยวนี้เราก็จะพบว่าคนล้างไต
ครับ กันเยอะเหมือนกันนะครับ
เกิดหลายแสนคน
ครับ
นะเป็นภาระระดับประเทศ
ครับ
เป็นการที่ทำให้คนเนี่ยเสียคุณภาพชีวิต
ครับ
ของตัวเองและสังคมและของประเทศชาติไปด้วยตอนนี้โรคเบาหวานเนี่ยถ้าไม่ถ้าเป็นเราไม่รักษาเนี่ย
ครับ อืม
ก็ยิ่งตายเร็ว
ครับ
ทีนี้มันจะไม่ตายเรียบร้อยฮะตายแบบพิการแบบทรมาน
<chuckles> ครับ อืม
เราก็ต้องรักษาเพราะนั้นก็มีทางเลือกผมเลือกว่า
ครับ ครับ
เลือกแบบที่ปัจจุบันนี้ใช้อยู่
ครับ
ตามโรงพยาบาลทั่วๆไปก็คือเรื่องเข้าสู่กระบวนการกินยา
ครับ ครับ
กับอีกวิธีหนึ่งซึ่งมันมีโอกาสที่จะหายได้
ครับ
นะถึงขั้นหายได้เนี่ย
ครับ
โดยไม่ต้องใช้ยาเลย
ครับ
แต่วิธีการนี้นะฮะไม่มี textbook ไม่มีตำรา
อืม
ตอนที่ผมเจอคนไข้โรคเบาหวานผมก็ต้องรักษาตาม textbook ตามตำรา
อืม อืม
ไม่งั้นมันกลายเป็นอวิชชาไป
ครับใช่
นะฮะเอาเอาความไม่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 เที่ยงไม่แท้
ครับครับ
ยังไม่พิสูจน์เนี่ยมารักษา
ใช่ครับ แต่ถ้ากับตัวเองไม่เป็นไร คุณหมอพยายามพิสูจน์ให้ครับ
แต่แต่ถ้าเราตัวเองเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก
เลือกได้
วิธีการที่รักษาได้
ครับ
ผมก็เลือกที่จะรักษาเนี่ย
อืม
โดยไม่ใช้ยา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่ขนาดใหญ่
ครับ
ผมถึงใช้คำว่าปฏิวัติชีวิต
อืม ตามชื่อเรื่องเลยนะครับปฏิวัติชีวิต
อ่า
ปฏิวัติเลย คือเราเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะครับ
อ่ะ ครับ
ปฏิวัติสุขภาพด้วย
ครับครับคือถ้าทำในลักษณะที่
นะครับ
ข้อแนะนำทั่วๆไปเนี่ยนะฮะไม่มีทางหายเพราะพิสูจน์มาแล้วว่าไม่หายทั่วโลก
ครับ ครับ
ท่านจะหายได้เนี่ยมันต้องถึงขั้นปฏิวัติ
อืม
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
ปฏิวัติไปทางไหนฮะ
ฮะ
ไปทางเข้าสู่แนวทางที่ มันควรเราควรจะใช้ชีวิตตามธรรมชาติจริงๆทีนี้ไอ้ชีวิตตามธรรมชาติเนี่ยก็ไม่มีคำตอบเป็นมาตรฐานอีกว่าควรใช้แบบไหนผมก็ต้องมาศึกษาความเป็นจริงนะของ
อืม ครับ ครับ
สัตว์โลก ในกลุ่มใหญ่เลยเรียกว่ากลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืม
คนนี้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะฮะ แล้วก็เอาเอาสัตว์ที่มันใกล้เคียงกับคนมากที่สุดเนี่ย มาเป็นต้นแบบครั้งแรกก่อน
อืม
ก็คือลิง ลิงกอริลลา
อืม อืม
คือไม่ได้ปรารถนาจะเป็นลิงนะฮะ
<laughs>
แต่ดูว่า
อืม
ย้อนหลังไปถ้ามนุษย์เราเนี่ย
อืม
ยังไม่มีอารยธรรม
อืม
ยังไม่มีความเจริญแบบปัจจุบันเนี่ย
อืมเราก็เหมือนลิงกันแหละใช่ไหมครับ
เราจะมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไหน
อืม
แล้วก็เอาชีวิตแบบนั้นนะฮะ
อืม
มาดูว่าปัจจุบันเนี่ยเราแปลกแยกออกไป
อืม
จากชีวิตแบบนั้นเนี่ย ตรงขั้นตอนไหนบ้าง
อืม
ซึ่งมันทำให้เราป่วยขึ้นมา
อ๋อครับ
เพราะเราใช้ชีวิตผิดธรรมชาติ
ครับครับ
แล้วขณะเดียวกันไอ้ชีวิตที่เราจะเลือกใช้เนี่ย
อืม
มันต้องอยู่ในในสังคมปัจจุบันด้วย
ครับครับ
นะไปกินอาหารเหมือนคนอื่นได้ยังมีความสุขในชีวิต
ครับ อืม
ยังยังมีกิจกรรมเนี่ยที่เรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดี
คือหาจุดที่ลงตัวกับสังคมปัจจุบันแต่ว่าไม่ได้ตามจนทมาหลายอย่างมาทำร้ายสุขภาพเราครับ
ฮะ คือคือถ้าเราทำจนสุดโต่งเลยเนี่ยนะฮะก็
ครับ
โอเคโรคหายแต่ชีวิตเนี่ยอยู่ไม่ได้
ครับ อยู่ไม่ได้อืม
นะแต่ถ้าเราทำในขณะที่แบบไม่ถึงระดับ
ครับ
โรคก็ไม่หายนะชีวิตอาจจะอยู่ได้สบาย
ครับ ครับ
ก็หาสมดุล
ครับโอ้
นะ
นี่นี่เป็นเพียงตัวอย่างโรคเดียวเบาหวานจริงคุณหมอพอบอกได้ไหมครับหกโรคเนี่ย
ครับ คือ คือคืออย่างนี้ คือ
อะไรบ้างครับที่คุณหมอได้ประสบมา
คือคือผมเนี่ยตั้งใจรักษาเบาหวานอย่างเดียวเนี่ยแต่หกโรคมันหายหมด
อ๋อ หายหมดเลยอ๋อจากการรักษาตัวนี้หกโรคอะไรบ้างนะครับคุณหมอ
อ่า อ่า คือคือคือเนื่องจากว่าการที่เราป่วยเป็นโรคเนี่ยนะมันเกิดจากเราเนี่ยใช้ชีวิตผิด
ครับ ครับ ครับ
จากที่ควรจะเป็น
ครับ
พอผิดที่ควรจะเป็นเนี่ยอวัยวะที่เสียหายเนี่ยมันไม่ใช่อวัยวะเดียว
ครับ
มันเป็นทุกอวัยวะ
ครับ
พอเป็นทุกอวัยวะไหนเนี่ยมันก็เกิดโรคในอวัยวะนั้นเช่นความดันโลหิตสูง
อืม ความดันนะครับ
อ่ามันก็เป็นเรื่องของระบบไหลเวียนเลือดของหัวใจของเส้นเลือด
ครับ ครับ
เวลาเรา จัดร่างกายใหม่เนี่ยเพื่อให้เบาหวานหายเนี่ย
ครับ ครับ
โรคความดันโลหิตสูงมันหายไปด้วย
หายไปด้วยอ๋อครับ
อ่า ไขมันในเลือดที่ผิดปกติมันหายไปด้วย
ครับ ครับ
น้ำหนักที่เกินที่อ้วน
อืม
นี่ผมลดไปเกือบสามสิบกิโลแล้ว
โอ้โฮครับ
นะฮะ มันก็ลดลงมาด้วย
ครับผม
ภูมิแพ้ที่เคยเป็นก็หาย
ครับ ครับ
เม็ดเลือดแดงมากที่ที่เลือดข้นเกินมันก็หาย
ครับ หายอืม
ตับที่อักเสบเรื้อรังมันก็หาย
อ๋อ
คือคือไม่ใช่หกโรคทำหกอย่าง
อ๋อนี่ที่คุณหมอพูดคือหกโรคแต่ว่ารักษาเรื่องเดียวเนี่ยมันมันแก้ได้หมดเลย
คือคือรักษาก็คือเปลี่ยนตัวเรา
ครับอืม
นะให้มันอยู่ใน การใช้ชีวิตเนี่ยที่ถูกต้อง
อืม ฮะ
เนื่องจากว่าค่อนข้างยาวปกติผมถ้าผมบรรยายเนี่ยสองวัน
ครับ สองวัน <laughs> วันนี้เราเวลาน้อย อาจจะย่อๆ ผมเห็นตอนจบคุณหมอบอกว่าอยากให้คนอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างน้อยสักล้านคนล้านเล่มใช่ไหมมันจะได้
เพราะเพราะว่ามี ยี่สิบ ล้านคน
ยี่สิบล้านคน
ที่เป็นโรคพวกนี้อยู่ในปัจจุบัน
ครับ
ที่เราต้องเอากำลังบุคลากรแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทางด้านดูแลสุขภาพเนี่ย
ครับ
มาดูแลโรคที่ป้องกันได้และรักษาได้ถ้ายอมเปลี่ยนชีวิต
ครับ นะฮะ
นะในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะครับ
ใช่ครับโอ้ก็เป็นความหวังของท่านผู้ชมนะครับหกโรคนะครับหายได้โดยไม่ใช้ยานะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมที่
ครับ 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 ครับ
มีปัญหาสุขภาพเรื่องนี้อยู่ลองดู
ครับ ครับ
คุณหมอบอกไอ้เรื่องเหล่านี้คุณหมอยังไม่มีตำราที่ไหน แต่วันนี้ผมว่ามีแล้วตำราก็คือเล่มนี้
ครับ อ่า ครับ
นะครับ เป็นตำราที่คุณหมอเขียนขึ้นมาเองนะฮะก็ท่านผู้ชมสนใจก็ติดตามได้นะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
เราเองวันนี้ก็จะมีหนังสือแจกสามเล่มนะครับ
ครับ
คุณหมอ
ผมเพิ่มให้อีกห้าเล่มเป็นแปดเล่มเลย
ห้าเล่มเอาวันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับโอ้ต้องขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ก็เพียงพิมพ์คำว่าสุขภาพนะครับ ส่งมาที่ saturdaytalk at hotmail dot com นะครับ หรือส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสองหนึ่งเก้าแปดศูนย์ เช่นเคย วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอบุญชัยมากนะครับก็ขอให้หนังสือที่ตั้งใจเนี่ยได้มีคนอ่านถึงล้านคนล้านเล่มอย่างที่คุณหมอตั้งใจนะครับ
ครับครับ ครับ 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 ครับ
วันนี้ผมและคุณหมอบุญชัย อิศราพิสิษฐ์ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Everybody's watching.